แค่เพิ่มสิ่งนี้จะมีคนถล่มดูไลฟ์สดของคุณทันที ในช่วงเวลาที่ผ่านมาถูกไหมครับ คนเนี่ยเข้ามาขายของออนไลน์เยอะมาก แล้วก็คนไลฟ์สดเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคนทำผิดพลาดบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเปิดไลฟ์สดมาแล้วก็แค่ขายของอย่างเดียวนะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยในระยะยาวเนี่ยจะไม่ work นะครับทุกคน สิ่งสำคัญที่ถ้าคุณกำลังไลฟ์สดและอยากให้มีคนดู คุณต้องทำนะครับ คือคุณต้องสร้างคอนเทนต์ นี่คือเรื่องสำคัญมากนะครับ คอนเทนต์จะเป็นอะไรที่มันดึงดูดคนอ่ะ ให้คนรู้สึกว่าเขาเข้ามาดูคุณ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครชอบการขายถูกไหม คุณคิดดูดีๆนะ โฆษณา Facebook โฆษณา YouTube เนี่ยแค่ไม่กี่วิคุณยังปิดเลยถูกไหมโฆษณาไม่ว่าที่ไหนก็ตามอะที่เขาโฆษณาอย่างเดียวอะโฆษณาโทรทัศน์แบบเนี้ยคุณก็ยังพยายามที่จะเลื่อนออกอะคือไม่ดูอะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมาปุ๊บคุณไลฟ์สดแล้วคุณขายของอย่างเดียวเนี่ยจะไม่มีคนดู คุณต้องทำคอนเทนต์ ซึ่งคอนเทนต์ก็ทำได้หลายแบบนะครับ แล้วแต่ว่าทุกคนมีสไตล์ยังไง บางคนก็อาจจะมาเล่าเรื่องสนุกๆ บางคนก็ออกมาให้ความรู้ บางคนทุกคนก็ลองเอาไปเป็นไอเดียได้นะครับ ถ้าใครที่เริ่มต้นขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็อยากพัฒนาจิตวิทยาในการขายนะครับ หรือว่าทักษะในการคุยกับลูกค้านะครับ ก็สามารถติดตามผมได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage เควินอ่านคนได้ยอดขายดี ขอบคุณครับ